สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็มาเรียนรู้ใน หน่วยที่หกนะครับ ระบบจุดระเบิดนะครับในงานเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับ Gasoline Engine Job ในหน่วยนี้นะครับเราจะเรียนรู้ในส่วนของระบบจุดระเบิดของเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับ สาระสำคัญคือระบบจุดระเบิดเป็นระบบจุดประกายไฟนะครับให้กับ การเผาไหม้เชื้อเพลิงในห้องเผาไหม้นะครับซึ่ง ใน หน่วยที่ห้านะครับหน่วยที่แล้วก็คือในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็น ส่วนผสมระหว่างอากาศกับน้ำมันคือ ไอ ดี นะครับ จะต้องมีการ เผาไหม้นะครับภายในห้องเผาไหม้โดยการจุดประกายไฟ ที่เขี้ยวหัวเทียนนะครับก็คือในวงจรจุดระเบิดนี้ นะครับ ซึ่งในการเผาไหม้ ในวงจรจุดระเบิดเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือแบบที่ใช้แบตเตอรี่แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ มีหน้าที่ผลิต กระแสไฟฟ้านะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้าแรงดันสูงนะครับซึ่งเปลี่ยนจาก แรงดันต่ำจากไฟแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ให้เป็น ไฟ แรงเคลื่อนสูงนะครับ สาระการเรียนรู้นะครับระบบจุดระเบิดนะก็จะมี ส่วนประกอบของระบบจุดระเบิดมีการทำงานของระบบจุดระเบิดแบบแบตเตอรี่การควบคุมการจุดระเบิดล่วงหน้า ระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งในปัจจุบันก็ใช้เป็นระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ส่วนประกอบของระบบจุดระเบิดอิเล็กทรอนิกส์นะครับการทำงานของระบบจุดระเบิด การถอดประกอบและตรวจสอบจานจ่ายนะครับซึ่ง ในปัจจุบันนี้นะครับระบบจานจ่ายก็ ไม่มีแล้วนะครับจะเป็นระบบ Direct Coil ก็คือ คล้ายๆกับ หัวฉีดคล้ายๆกับหัวเทียนนะครับอยู่ประจำสูบสูบใครสูบมัน มีสี่สูบก็สี่หัวหรืออาจจะเป็น คอยจุดระเบิด หนึ่งอันต่อสองสูบนะครับอันนี้ก็แล้วแต่การออกแบบในรูปแบบของเครื่องยนต์ในส่วนของระบบจุดระเบิด สมรรถนะบทเรียนนะครับก็ผู้เรียนก็แสดงความรู้เกี่ยวกับ ระบบจุดระเบิดและส่วนประกอบของเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับอันนี้คือในส่วนประกอบของระบบจุดระเบิดของเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับ สอง มีทักษะการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในการตรวจสอบซ่อมแซมบำรุงรักษาระบบจุดระเบิด สาม ประยุกต์ใช้นะครับ ความรู้ในการวิเคราะห์แก้ไขปัญหาข้อขัดข้องในระบบจุดระเบิดของเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ก็เพื่อให้ อธิบายเกี่ยวกับหลักการทำงานของระบบจุดระเบิดแบบแบตเตอรี่และแบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในการทำงานของเครื่องยนต์ แก๊สโซลีนนะครับในส่วนของระบบจุดระเบิดสองคือใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในการตรวจสอบบำรุงรักษาระบบจุดระเบิดได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับ สามมีเจตคติที่ดีและความรับผิดชอบในการปฏิบัติงานนะครับในระบบจุดระเบิดนะ แล้วก็เน้นด้วยที่ความปลอดภัยนะครับเพราะว่าในระบบ จุดระเบิดเนี่ยมันก็มีความอันตรายนะครับในส่วนของระบบไฟฟ้า อาจจะเกิดการช็อตนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับเพราะว่าเป็นไฟ ไม่ใช่ไฟกระแสสลับไม่ไม่ใช่ไฟบ้านนะครับมันจะ ช็อตแป๊บเดียวนะครับ สี่ประยุกต์ใช้ความรู้เพื่อวิเคราะห์แก้ไขปัญหาในระบบจุดระเบิดของเครื่องยนต์แก๊สโซลีนได้นะครับ ระบบจุดระเบิดนะครับหรือว่า ignition system นะครับมีหน้าที่ในการ จ่ายประกายไฟที่มีแรงเคลื่อนสูง นะครับให้กับหัวเทียนการทำงานของระบบจุดระเบิดเนี่ย ก็จะมีประกายไฟ นะเพื่อใช้ในการจุดระเบิดหรือว่าการเผาไหม้เชื้อเพลิง แก๊สโซลีนหรือเบนซินนะครับ หลังจากที่ในจังหวะ ที่ลูกสูบอัด ไอ ดี นะซึ่งเกิดความร้อนแล้วก็แรงดันนะครับก็จุดด้วยประกายไฟนะครับโดยแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็สูงนะครับที่สามารถกระโดดข้ามเขี้ยวหัวเทียน นะครับให้มันเกิดช่องว่างตรงนี้เหมือนกับการช็อตการอาร์ค ก็จะทำให้เกิดการเผาไหม้การจุดเชื้อเพลิงในจังหวะการจุดระเบิดได้อย่างเหมาะสม นะก็จะมีการกำหนดด้วย timing นะครับ นะกำหนดจากจังหวะการจุดระเบิดเนี่ย นะครับโดยจานจ่าย นะจะปรับตั้งตามองศา ตามรอบของ timing แต่ถ้าเป็นในปัจจุบันก็ใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจจับ ในจังหวะที่กล่อง อี ซี ยู จะ ส่งสัญญาณไปให้หัวเทียน นะสร้างไฟแรงเคลื่อนสูงเพื่อจุดระเบิดนะครับจุดประกายไฟให้กับหัวเทียนนะครับ มันก็จะเหมาะสมเนื่องจากว่า ถ้าเป็นรุ่นเก่ามันเกิดระยะห่างเกิดการสึกหรอพวกนี้อาจจะมีการจุดไม่ตรงจุดไม่ดีนะครับแต่ถ้าเป็นปัจจุบันอิเล็กทรอนิกส์ เซ็นเซอร์ตรวจจับก็จะแม่นยำมากกว่า องค์ประกอบ ครับที่ทำให้เครื่องยนต์แก๊สโซลีนทำงานได้อย่างสมบูรณ์ก็จะมีหนึ่งนะครับกำลังอัดของเครื่องยนต์กำลังอัดดี เครื่องไม่หลวม ไม่มีการรั่วจากวาล์วอะไรพวกนี้นะกำลังอัดดี จังหวะการจุดระเบิดเหมาะสม นะและประกายไฟแรงเหมาะสมยังไงคือการปรับตั้งองศาการจุดระเบิด เหมาะในจังหวะที่กำหนดไว้นะครับก็คือลูกสูบขึ้นอัดสุด นะก็มีการจุดตามตำแหน่งตามองศาที่ บริษัทหรือผู้ผลิตกำหนดไว้นะครับ ส่วนผสม น้ำมันกับอากาศดีก็คือ ไอ ดี เนี่ยเหมาะสมนะครับการทำงานของระบบจุดระเบิดที่ดีประกายไฟแรงนะครับมีไฟแรงเคลื่อนสูง สามารถกระโดดข้ามเกลียวหัวเทียนได้ดีอันนี้คือองค์ประกอบในการทำงานของเครื่องยนต์ที่ดีนะครับที่ เหมาะสมนะครับ ส่วนประกอบของระบบจุดระเบิดนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับระบบจุดระเบิดด้วยแบตเตอรี่นะครับก็ต้องมีแบตเตอรี่เป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับให้กับอุปกรณ์ต่างๆนะซึ่ง ก็มีไฟแรงแรงเคลื่อนต่ำแรงดันต่ำนะครับอยู่ที่สิบสองโวลต์ แล้วก็แปลงเป็นไฟแรงเคลื่อนสูงนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น โวลต์อันนี้แล้วแต่การออกแบบ ของบริษัทนะครับว่าจะใช้แรงเคลื่อน สูงที่เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็น แหล่ง จ่ายไฟนะครับทำหน้าที่เก็บและจ่ายไฟ ให้กับอุปกรณ์ในรถยนต์นะครับ ต่อมาจากแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีสวิตช์จุดระเบิด หรือว่า ignition switch นะครับสวิตช์กุญแจนะครับ มาที่ คอยจุดระเบิดนะครับ คอยจุดระเบิดจะทำหน้าที่แปลง กระแสไฟแรงเคลื่อนต่ำให้เป็นไฟแรงเคลื่อนสูงนะครับ โดยหลักการทำงานของคอยจุดระเบิดก็จะมีดังนี้นะครับ ก็คือ จะมีขั้วไฟแรงเคลื่อนต่ำนะครับ ไฟบวกเข้ามานะครับ ก็จะมีขดลวดปฐมภูมินะครับ ซึ่งมีขดลวด ขนาดใหญ่จำนวนขดก็จะมีน้อยครับ มีประมาณ เจ็ดแปดร้อย รอบนะครับ พันขดอยู่รอบ แกนเหล็กอ่อนนะครับ แท่งเหล็กนะครับ แกนเหล็กอ่อนตัวนี้นะครับ ก็มีฉนวนหุ้มนะครับ แล้วก็ ข้างในก็มีขดลวดที่สองนะครับ ก็คือขดลวด ทุติยภูมินะครับ สีแดงนี้ก็จะมี ขดลวดที่มีขนาดเล็กกว่าปฐมภูมิ นะครับ นะแล้วก็จำนวนรอบก็มากกว่านะครับ ประมาณเกือบเท่าตัวหรือเท่าตัวนะครับ ขดลวดปฐมภูมิ นะครับขดลวดปฐมภูมิก็คือปฐมคือหนึ่งนะครับ หรือว่า primary coil นะครับ ส่วนขดลวดทุติยภูมินะครับ ขดลวดขนาดเล็กนะครับ ทุติยภูมิหรือว่า secondary coil นะครับ พันพันพันขดรอบกันแล้วก็ออกมาทางขั้วลบ หลักการทำงานก็คือเมื่อเราเปิดสวิตช์กระแสไฟผ่านเข้ามาที่ขดลวดปฐมภูมินะครับ ไฟผ่านขดลวดเออลงกาว ลงกาวมาที่ จานจ่าย นะครับ ตัวนี้จานจ่ายนะครับ ลงกาวที่จานจ่าย ก็กระแสไฟผ่านขดลวดลงกาวกลายเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ เป็นแม่เหล็กไฟฟ้า ก็เกิดการเหนี่ยวนำให้กับขดลวดทุติยภูมิด้วยนะครับ เมื่อเราสตาร์ทเครื่องหรือว่าเครื่องยนต์ทำงานเนี่ย มันเกิดการหมุนนะครับ จากลูกเบี้ยวตัวนี้ ลูกเบี้ยวมาเตะที่หน้าทองขาว หน้าทองขาวซึ่งต่อกับสายกาวจากคอยจุดระเบิด สายลบคอยจุดระเบิด นะ กระแสไฟไม่สามารถลงกาวได้นะครับ เมื่อมันเตะมันออกห่างออกจากกันหน้าทองขาวห่างออกจากกันเหมือนกับเราปิด ปิดสวิตช์กุญแจ เหมือนกับเราปิด สวิตช์ไฟไฟดับแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจากแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กไฟฟ้าตรงนี้เกิดการขยายตัวเกิดการเหนี่ยวนำกัน มันก็ถูกตัดทันที เพราะฉะนั้น เมื่อแม่เหล็ก นะครับเกิดการยุบตัวก็ตัดกับ แกนเหล็กตัวนี้นะครับ เหล็ก ก็ลวดตัดกับแม่เหล็ก ก็กลายเป็นการผลิตไฟฟ้าแรงเคลื่อนสูงนะครับ เปลี่ยนจากไฟแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ให้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์ ถึง สามหมื่น โวลต์ก็แล้วแต่การออกแบบนะครับ ไม่รู้ แต่ละบริษัทผลิตไว้เท่าไหร่นะครับ ก็จะไปหาข้อมูลดูเอานะครับ นะก็จะออกมาที่ แกนกลางตัวนี้นะครับ แกนกลางของคอยจุดระเบิดนี่ กระแสไฟก็จะออกนะครับ ไฟแรงเคลื่อนสูง นะครับ ออกมาก็จะมาต่อที่จานจ่ายนะครับ ตรงกลางตัวนี้จานจ่ายก็จะหมุนไปชี้ไปที่สูบไหนไฟก็ออกไปสูบนั้นนะครับ สำหรับลำดับการจุดระเบิด firing order นะครับ ถ้าเป็น เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สาม สี่ สอง นะครับ ในจังหวะการจุดระเบิด คอยจุดระเบิด ignition coil นะครับ จานจ่าย distributor ในตัวจานจ่ายนะครับ ก็จะมีหัวโรเตอร์นะครับ มีโรเตอร์ หรือว่าภาษาช่างเรียกว่าหัวนกกระจอกนะครับ ปัจจุบัน ไม่มีแล้วนะครับ รถที่ผลิตใช้ระบบจานจ่ายนะครับ ก็ จะเป็น direct coil นะครับนะตัวนี้นะครับ ตัวจ่ายประกายไฟ มันหมุนไปสูบไหน ไฟแรงเคลื่อนสูงก็จะกระโดดข้ามไป ก็จะชี้ไปแต่ละสูบนะครับ จากตัวนี้จากจานจ่ายเนี่ยก็จะจ่ายนะครับหัวนกกระจอกหรือว่าโรเตอร์อยู่ข้างในฝาครอบจานจ่ายครอบไว้นะครับ มัน หมุนมาตรงสูบหนึ่ง ไฟแรงเคลื่อนสูงก็จะไปที่สูบหนึ่ง สูบสาม ไปที่สูบสามหมุนมาที่สูบ สองสี่ก็ไปที่สูบสี่หมุนมาที่สูบสองก็ไปที่สูบสองนะครับหนึ่ง สาม สี่ สอง นะครับ firing order ลำดับการจุดระเบิด นะครับโดยจะมีการควบคุมการปิดเปิดโดยหน้าทองขาวนะครับ หน้าทองขาวนะครับปัจจุบันก็ไม่มีการผลิตการใช้งานนะครับ ในตัวของเครื่องยนต์เนื่องจากว่าใช้ไปนานๆนะครับ มันเกิดการอาร์คตรงนี้ <coughs> ตรงหน้า contact หน้าสัมผัสนี้นะครับ ก็ต้องมีการ <coughs> บำรุงรักษาบ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ <coughs> มีการพัฒนาเปลี่ยนเป็นในรูปแบบอื่น <coughs> คอนเดนเซอร์นะครับ คอนเดนเซอร์จะคล้ายๆกับแบตเตอรี่นะครับ สามารถเก็บและจ่าย <coughs> ประจุและจ่ายกระแสไฟฟ้าได้นะครับ ทำหน้าที่ ช่วย <coughs> ให้เกิดความเสถียรนะครับ ลดการ อาร์คของหน้าทองขาวนะครับ แล้วก็ช่วยจ่ายกระแสไฟ ช่วยในระบบนะครับ ในส่วนของจานจ่าย <coughs> มุมการตั้งองศาการ ปิดเปิดในการจุดระเบิดนะครับ เราเรียกว่ามุม dowel นะครับ การตั้งองศาการจุดระเบิดนะครับ สามารถปรับไฟให้มัน แรงขึ้นอ่อนลงนะครับ ก็คือตามจังหวะการจุดระเบิดนะครับ สามารถตั้งองศาก่อน จุดก่อน ศูนย์ใต้บน จุดหลังศูนย์ใต้บนนะครับ โดยเราสามารถ ใช้เครื่องมือในการตรวจสอบได้เรียกว่า timing light นะครับ หรือว่า timing จุดระเบิดนะครับ ส่วนใหญ่ภาษาช่างก็เรียกว่า timing light นะครับ หัวเทียนนะครับหัวเทียน หัวเทียนก็มีหัวเทียนร้อนหัวเทียนเย็นนะครับก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับในส่วนของหัวเทียนก็คือมันจะมีแกนกลางตรงนี้นะครับซึ่ง รับไฟแรงเคลื่อนสูงนะครับ มันจะแยกส่วนนะครับกับเกลียวด้านนอกที่เป็นเกลียวหัวเทียนเพราะฉะนั้น เมื่อกระแสไฟ ออกมาจากจานจ่ายมันต้องการที่จะครบวงจรก็คือลงกาวเพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่จะลงกาวได้ก็คือจะต้องกระโดดข้ามมาที่เขี้ยวหัวเทียนนี้ถึงจะลงกาวได้ มันก็เลยเกิดช่องให้เกิดประกายไฟ ลักษณะคล้ายๆกับฟ้าผ่าลงมานะครับมันก็เกิดการ เผาไหม้เชื้อเพลิงที่อยู่รอบๆนะครับในกระบอกสูบในห้องเผาไหม้นะครับ มันก็เลย เกิดการจุดระเบิด สายไฟ ระบบจุดระเบิดนะครับหรือว่าเราเรียกว่า สายไฟแรงสูง นะครับ High tension lead นะครับ สายไฟแรงสูงส่วนสายไฟแรงต่ำก็คือสายไฟ ทั่วไปนะครับสายไฟขนาดเล็ก การทำงานของระบบจุดระเบิดแบบแบตเตอรี่นะครับตอนติดเครื่อง หน้าทองขาวก็จะอยู่ตำแหน่งปิดตำแหน่งเปิดนะครับหรือว่าปิดขึ้นอยู่กับตำแหน่งของ เพลาลูกเบี้ยวนะครับ ถ้ามันปิดอยู่ก็คือเราเปิดกระแสไฟก็วิ่งผ่านไปที่คอยจุดระเบิดแล้วก็ลงกาวก็เกิด การเหนี่ยวนำนะครับก็เกิดเป็น แม่เหล็กไฟฟ้านะครับก็เกิดการเหนี่ยวนำภายในของ ภายในของขดลวดในคอยจุดระเบิดนะที่อธิบายไป เบื้องต้นแล้วนะครับก็คือขดลวดปฐมภูมิแล้วก็ทุติยภูมิ เมื่อเราสตาร์ทเกิดการหมุนแล้วหน้าทองขาวเปิดนะครับมันก็เกิดการเหนี่ยวนำก็ สร้างไฟแรงเคลื่อนสูงนะครับที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์ถึง สามหมื่น โวลต์ก็แล้วแต่การออกแบบนะครับ การควบคุมการจุดระเบิดล่วงหน้านะครับก็จะมีกลไกการควบคุมนะก็มีทั้งแบบสุญญากาศนะครับแบบสุญญากาศก็คือใช้แรงดูดจากแวคคัมนะครับจากท่อไอดี จากลิ้นปีกผีเสื้อเดินเบาอันนี้ก็ ช่วยการควบคุมอาจจะช่วยเร่งรอบเร่งไฟนะครับเวลาเปิดแอร์เวลาเราเร่ง เครื่องแรงๆนะครับปรับองศาไฟ ให้นะครับอันนี้คือแบบกลไกนะครับ อันนี้คือ ตัวนี้นะครับท่อ สุญญากาศนะครับเราเร่งเครื่องหรือเราเปิดแอร์เกิดแรงดูดมันก็จะ กลไกก็จะปรับนะปรับองศาให้อัตโนมัตินะครับโดยแผ่นไดอะแฟรมนี้แต่ว่าใช้งานไปนานแผ่นไดอะแฟรมอาจจะ ขาดจะรั่วนะก็มีปัญหาในการ ปรับตั้งองศาการจุดระเบิดอัตโนมัติให้นะครับ นี่เป็นกลไกควบคุม แบบแรงเหวี่ยงแรงเหวี่ยงหนีศูนย์นะครับก็คือ ใช้รอบนะครับใช้รอบของแรงเหวี่ยงรอบเดินเบาอยู่ที่แปดร้อยรอบนะครับ ปกติในการทำงานของจุดระเบิดก็องศาก็ปรับไปที่ แปดองศา ที ดี ซี นะครับ Top Dead Center นะก็คือองศาก่อนถึงศูนย์ใต้บนก่อนถึงศูนย์ใต้บน แปดองศานะครับมันจะจุดระเบิดเมื่อรอบความเร็วมันสูงขึ้น ใช้รอบความเร็ว ประมาณ สามพัน รอบต่อนาทีจนสิ้นสุดการทำงาน ครับตัวนี้นะครับก็จะมีการ ควบคุมล่วงหน้านะครับแบบแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ก็จะเริ่มทำงานนะครับก็ปรับองศาให้โดย ตุ้มเหวี่ยงของมันเนี่ยตามรอบความเร็วยิ่งรอบสูงก็จะเหวี่ยงมากเขาจะปรับองศา การจุดระเบิดล่วงหน้าให้นะครับอันนี้คือลักษณะของ ตุ้มเหวี่ยงนะครับมันก็จะปิดนะครับรอบต่ำพอรอบสูงก็จะเหวี่ยงให้ เหวี่ยงขยายให้ก็ปรับองศาอัตโนมัติให้เหมือนกันนะครับ ข้อดีก็คือมันไม่เหมือนไดอะแฟรมนะครับไดอะแฟรมก็จะมีโอกาสที่จะขาดนะครับ ตัวเหวี่ยงตุ้มน้ำหนักก็ อาจจะมีตามจุดจุดหมุนจุดอะไรต่างๆที่จะเกิดความเสียหายนะแต่ก็ทนทาน ระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะใช้ในปัจจุบันแต่ว่าก็มีการพัฒนา มาเรื่อยๆนะครับรูปแบบเรื่อยๆนะครับ จากอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเอา ไอ ซี เอาอะไรมาเข้ามาใช้นะครับ เอส เอส ไอ อี เอส ไอ พวกนี้นะครับปัจจุบันก็ ยิ่งง่ายสบายมากขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ ซ่อมยากซ่อมไม่ได้ นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นระบบจานจ่ายอะไรพวกนี้เราสามารถ ซ่อมได้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆมันก็ ราคาไม่แพงปัจจุบันก็ส่วนใหญ่คือเกิดความเสียหายก็เปลี่ยนนะครับ ก็หลักการเดียวกันนะครับ มีหลักการที่อธิบายไปนะครับไฟแบตเตอรี่ผ่านสวิตช์ จุดระเบิดมาที่ขดลวดปฐมภูมิทุติยภูมิ มารอที่ สายไฟแรงสูงก็มารอที่จานจ่ายจานจ่ายก็ส่งมาที่หัวเทียนนะครับ ตัวกำเนิดสัญญาณก็หมุนตัด หมุนตัดสัญญาณก็ส่งสัญญาณมาให้ กล่อง ignition นะครับตัวช่วยจุดระเบิดก็ คำนวณควบคุม การจุดระเบิดแล้วก็ ถ้าในจังหวะที่มัน จะจุดระเบิดมันก็สั่งลงกาว นะคล้ายๆกับหน้าทองขาวนะครับทำหน้าที่แทนหน้าทองขาวลงกาวปุ๊บ หมดอำนาจแม่เหล็กก็สร้างไฟแรงเคลื่อนสูงมาที่จานจ่ายจานจ่ายก็ส่งมาที่หัวเทียน ส่วนประกอบของระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็มีชุดควบคุมอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือกล่องนั่นเองกล่อง อี ซี ยู นะก็ควบคุมระบบจุดระเบิดด้วยนะครับ นะหรือว่าแผงควบคุมตัว อี ซี เอ็ม นะ Electronic Control Module นะครับตัวนี้นะครับ ชุดควบคุมรับสัญญาณจากชุดกำเนิดการสร้างแม่เหล็กอะไรต่างๆพวกนี้ก็ ตรวจจับสัญญาณนะครับหาสัญญาณส่งสัญญาณมาแล้วมันก็สั่งจ่าย สั่งตัด ให้ลงกาว ของระบบจุดระเบิดให้ได้นะ จานจ่ายระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะมีชุดกำเนิด แม่เหล็กนะครับใช้สัญญาณ แทนหน้าทองขาวนะครับเนื่องจากว่าหน้าทองขาวใช้งานไปนานมันเกิดการอาร์คเกิดความสกปรก เกิดเขม่า เกิดตะกันทำให้ ส่งสัญญาณไฟไม่ดีนะครับที่อธิบายไปเบื้องต้นแล้วนะครับก็มีการพัฒนามาเป็นระบบ ส่งสัญญาณโดยใช้ฟันเฟืองนะครับหมุนตัดกับขดลวด การทำงานนะครับของระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับเมื่อฟันเฟือง reluctor นะครับ ฟันของ reluctor หมุนตัดกับ แม่เหล็กนะครับก็ทำให้เกิด สนามแม่เหล็ก ก็จะใช้ความ เข้มของสนามแม่เหล็กนะครับเป็นตัว สร้าง สัญญาณนะครับสร้างสัญญาณ pick up coil นะครับส่ง สัญญาณไปให้กับ อุปกรณ์ได้รับรู้ว่าตอนนี้ความเข้มของสนามแม่เหล็กมีมากน้อยเท่าไหร่ นะครับพอมันรับสัญญาณความเข้มตามที่กำหนด ไว้นะครับมันก็จะตัดส่งสัญญาณ ให้ คอยจุดระเบิดทำงานนะครับแล้วส่งไปให้จานจ่ายส่งไปให้ หัวเทียนนะครับ อันนี้เป็นรูปลักษณะแทนฟันเฟืองนะครับ รุ่นใหม่ๆก็พัฒนาไปนะครับหมุนตัดส่งไปที่กล่อง อี ซี ยู อี ซี ยู ก็สั่ง ตัดลงกาวนะครับให้คอยทำงาน การถอดประกอบจานจ่ายนะครับก็ ยังไงดีล่ะมันไม่มีไม่มีจานจ่ายให้ นักเรียนนักศึกษาเราถอดประกอบแล้วนะครับเนื่องจากว่า มันไม่มีการผลิตรถประเภทนี้แล้วที่ใช้จานจ่ายนะครับมันเป็น direct coil แล้วนะครับในเครื่องแก๊สโซลีนก็คือ direct coil ก็คือคอยตรงนะครับ หนึ่งสูบต่อหนึ่งคอยหรืออาจจะ สองสูบต่อหนึ่งคอยนะครับก็เป็นการ ศึกษาเรียนรู้ไปแล้วกันนะครับ การถอดประกอบก็เปิดฝากระโปรงมานะครับ อันนี้เขาบอกว่าเปิดสวิตช์ออน ดูที่ ไฟโชว์หน้าปัดสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ติดไฟโชว์แผงหน้าปัดก็จะต้องดับนะครับอันนี้อันนี้ น่าจะไม่ใช่นะครับอันนี้น่าจะเป็นของ ไดชาร์จนะครับ แต่ว่าเราสตาร์ทเครื่องเสร็จก็สังเกตดูเครื่องมีการสะดุด ไหมนะครับถ้ามีการสะดุดก็ เช็คดูนะครับระบบจุดระเบิดพวกหัวเทียนพวกคอย พวกจานจ่ายพวกนี้นะครับ ถ้าเราถอดออกมานะครับก็ ถอดจานจ่าย ถ้าจะให้ดีนะครับก็ mark ตำแหน่งไว้เพื่อว่าเวลาเราทำประกอบมันก็ง่าย นะครับเวลาประกอบเราตั้งองศาเดิมก็จะง่ายนะครับ ถ้าเราถอดหัวโรเตอร์ออกมาทำความสะอาดนะครับก็ง่ายๆนะครับก็ใช้กระดาษทรายละเอียดนะครับขัดเนื่องจากว่ามันใช้งานนานๆเนี่ยมันจะมีคราบตะกันเกาะ แล้วทำให้ จ่ายไฟได้ไม่ดีนะครับไฟไปไม่สะดวกนะครับ ใช้กระดาษทรายขัดตรง ขาที่ฝาครอบนะครับแต่ละสูบนะครับมันจะมีคราบสนิมมีคราบตะกันเกาะนะครับก็ทำความสะอาด ก็ใช้ ทำความสะอาด ทั้งสี่เขี้ยวนะครับก็คือในฝากะลานะครับภาษาช่างนะครับ ก็คือฝาครอบจานจ่าย เสร็จแล้วก็ประกอบกลับนะครับ แล้วก็ทดสอบทดลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ส่วนของ สาระในส่วนของระบบ จุดระเบิดในหน่วยที่หกนะครับก็มีเพียงเท่านี้ นะครับส่วนใบงานก็ศึกษาเพิ่มเติมและก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัด ส่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นักเรียนนักศึกษาระบบทวิภาคี นะครับ ในหน่วยนี้ครูก็ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ